สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับ เรามีสูตรมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณตัวเลข นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขจะได้ตัวเดียวทุกงวดนะครับ ตัวเดียวทุกงวดเลย นะครับ แบบนี้ออกไปที่116นะครับ ถูกนะครับ แบบนี้ได้เลข0นะครับ แบบนี้ ถูกทุกงวดนะครับ ยังไม่ผิดเลยนะครับ คิดได้ตัวเดียวทุกงวดเลย เห็นไหมครับ งวดนี้ก็ออกเลข 9 เลข 0 เลข 3 แล้วก็เลข 6 นั่นเอง นะครับ ทีนี้วันที่1 สิงหาคมก็คืองวดหน้าอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ตัวเลขที่เราคิดได้นะครับก็คือเลข 1 นั่นเอง นะครับ เลข 1 นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคิดการคำนวณตัวเลข เลขตัวเดียวที่เราคิดได้ตัวนี้คิดกันยังไงนะครับ แล้วเลขเจาะจงไปที่หลัก10หลักหน่วยแค่นั้นเองนะครับ ไม่เคยออกไปที่หลักร้อย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ให้ติดไว้นะครับ วันที่ 1 สิงหาคมนะครับ เลข 1 ตัวนี้หลัก10หลักหน่วยนั่นเอง นะครับ เรามาดูวิธีคิดกันนะครับ ใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ เพื่อความมั่นใจในการที่เราจะไปเสี่ยงโชคนะครับ ลองทำตามที่ผมแนะนำแล้วก็ไปฝึกคิดด้วยตนเองได้ นะครับ เพราะว่าผมจะคิดว่าวันที่ 16 กรกฎาคมให้เลย นะครับ เลขก็ไปออกงวดหน้าวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้า 1 2 ท้าย 1 2 นะครับ นี่คือจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณตัวเลขนะครับ เลขหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 ห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกัน นะครับ ไปดูจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ จุดแรกไปดูที่หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 ก็คือจุดนี้ นะครับ จุดต่อไปคือหลักร้อยรางวัลที่ 1 ก็คือจุดนี้ นะครับ และจุดสุดท้ายนะครับ อีกจุดหนึ่งไปดูเลขหน้าครั้งที่ 2 หลักร้อยตรงนี้ จำแค่ 3 จุดนี้ก็พอนะครับ เวลาเราจะไปคำนวณเองนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนนะครับนำหลักหมื่นของรางวัลที่ 1 ก็คือจุดนี้นั่นเอง เอามาตั้งก่อน นะครับ ตั้งแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตั้งบวกไว้ เดี๋ยวผมจะขีดไว้ให้นะครับ จะได้ทำได้ จะได้ไม่งงนะครับ เสร็จแล้วเลข 3 กับเลข 0 นะครับ มาตั้งข้างหน้า แล้วก็ตั้งข้างหลังแบบนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับ บวกร้อยมาลัยให้ทำแบบนี้นะครับ3บวก6จะได้เท่ากับเลข9นะครับ6บวก0ได้6นะครับ9บวก6จะได้เท่ากับ15พอได้15แล้วนะครับ ก็คือเลข5นั่นเอง ให้ทุกคนนะครับ บวกเลข6ทุกครั้งเลย นะครับเลข 6 ทุกครั้งนะครับดูดีๆนะครับตรงนี้จะเป็นเลขคงที่นะครับต้องใช้ทุกครั้งนั่นเองนะตัวนี้ นะครับ เวลาบวกกันแล้วนะครับจะได้เท่ากับเลข1นะครับเลข1นั่นเองนี่คือผลลัพธ์นะครับที่เราคิดได้ เลข1นะครับเป็นเลขเด่นนะครับในตำแหน่งหลัก10หลักหน่วยของรางวัลที่1หรือว่า3ตัวบนนั่นเองนะครับ ไม่เคยออกหลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะออกในตำแหน่งหลัก10หลักหน่วยเท่านั้นนะครับตัวเดียวนะครับเวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ ให้มีติดไว้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ เลข1นะครับฝากให้พิจารณานะครับวันที่1สิงหาคมนะครับก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับนี่คือสูตรที่เรานำมาฝากในคลิปนี้นะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเลขเด่นเป็นเลข1ถ้าเราไปดูการจับคู่3ตัวบ้างนะครับกับงวดที่แล้ว3 3 6ว่าจับคู่กันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ3ตัวจะทำกันยังไงนะครับมีปากกากระดาษเตรียมจดไว้นะครับเดี๋ยวจะทำงวดหน้าให้เลยว่าเป็นเลขตัวไหนบ้างนะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนะครับเราจะมาดูเลขสรุปก่อน นะครับหลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็น นะครับหรือว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูคลิปการคำนวณนะครับ วันที่1สิงหาคมนะครับเลขที่เราวิเคราะห์ได้หลักร้อยจะเป็น78901และนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนั่นเอง นะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับจะมีวิธีการตัดตัวเลขนะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว นะครับแล้วเลขชุดนี้นะครับจะมีแค่3ชุดที่เราเลือกออกมานั่นเอง นะครับแล้วถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจนะครับสงสัยการคำนวณทุกอย่าง เราสามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับเบอร์นี้ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line ของเรานั่นเองนะครับ 0886274141 นะครับจุดไหนตรงไหนไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ นะครับหรือจะโทรมาคุยกันก็ได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับเรามาดูการคำนวณตัวเลขกันนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับอันนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับสัก2งวด นะครับทุกคนก็น่าจะทำตามได้ทำเองได้ นะครับแล้วท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีการฟันธงวันที่1สิงหาคมให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับรางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้า1 2ท้าย1 2นะครับนี่จุดที่เราต้องนำมาคำนวณนั่นเอง นะครับเวลาวางตัวเลข1 2ห้ามสลับกันนะครับ สูตรของเรานะครับจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องตั้งทุกหลัก นะครับเลขนำโชคตัวนั้นก็คือเลข5นั่นเองนะครับตั้งแบบนี้ ตั้งเลข 5 ทุกหลักเลยนะครับเลข 5 เลข 5 นะครับ แล้วก็เลข 5 นั่นเอง ตั้งแบบนี้ นะครับทีนี้สำคัญที่จุดที่เราจะนำตัวเลขมาคำนวณนะครับเราไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับให้ทุกคนสังเกตที่เลขหน้าครั้งที่1นะครับในหลักร้อยตรงนี้ แล้วก็หลัก10หลักหน่วยบวกกัน นะครับดูแค่เลขหน้าครั้งที่1นะครับจุดเดียวนะครับอันนี้คือหลักร้อยนะครับ หลัก10ให้ไปดูที่หลักร้อยหลัก10ตรงนี้ของรางวัลที่1นะครับบวกกันแล้วก็ดูเลขท้ายครั้งที่1หลัก10ตรงนี้ นะครับหลักสุดท้ายนะครับหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนนะครับ ดูที่หลักแสนของรางวัลที่1นะครับไปบวกหลักหน่วยของรางวัลที่1ตัวนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับให้ไปดูที่ หลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลนะครับตำแหน่งนี้ให้ทุกคนบวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับ อาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่า3ตัวไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เลข4ตัวนี้มาตั้งได้เลย นะครับ2บวก8ได้10คือ0มาตั้ง5บวก0ได้5ก็มาตั้งนะครับเลข4มาตั้งได้เลยนะครับ5บวก4จะได้9มาตั้งตัวนี้1บวก1จะได้2ก็มาตั้งตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน นะครับ4บวก5จะได้9นะครับ5บวก0ได้5 9บวก5ได้14นะครับบวกได้ตัวเดียวนะครับแล้วเราค่อยเพิ่มแต้มไปทีละตัวนะครับ6 7แล้วก็8ให้ครบ5ตัวแล้วก็หยุดแบบนี้ นะครับหลัก10เช่นกันนะครับ บวกร้อยมาลัยนะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับ5บวก4ได้9 0บวก9จะได้9นะครับ9เป็น0นะครับ0เป็น1เป็น2แล้วก็เป็น3แบบนี้นี่จะเป็นหลัก10นะครับหลักสุดท้ายนะครับเราจะฟันธงรอไว้เลยนะครับเลขจะมีแค่3ตัวเท่านั้นเพราะเราจะสรุปเลขแค่3ชุด นะครับให้บวกร้อยมาลัยเช่นกัน แบบนี้9บวก5จะได้14นะครับ5บวก2ได้เท่ากับเลข7บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวที่ว่านี้นะครับให้เรายืดแต้มไป3ตัวจะเป็นตัวตั้งไว้เลยนะครับหลักหน่วยได้1นะครับ1เพิ่มเป็น2 2เพิ่มเป็น3แบบนี้ นะครับให้เพิ่มครั้งละ1แต้มนะครับเพิ่มครั้งละ1แต้ม นี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลักสิบนะครับหลักละ5ตัวนี้เราจะเลือกมาหลักละตัวเท่านั้นมาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับให้เราตั้งเลข5คือเลขนำโชคของเรา นะครับตั้งเลข5ได้เลยนะครับเลขนำโชคของเรา นะครับตัวที่จะมาบวกกับ5นะครับฝั่งหลักร้อยงวดนี้บวกกันได้5ฝั่งหลัก10บวกกันได้0นั่นเองนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับวิธีการบวกกันนะครับ5บวก5ได้10คือ0พอได้0แล้วนะครับให้ทุกคนนับไปเลยนะครับ5แต้มจะได้เท่ากับเลข5นั่นเองเพิ่มไป5แต้มนะครับ5บวก0ได้5อันนี้ก็เพิ่มไป5แต้มเช่นกัน นะครับจะได้0นั่นเอง นะครับนี่จะเป็นตัวตัดนี่ฝั่งนี้จะเป็นตัวตัดนะครับเราไปเลือกคัดตัวที่ซ้ำกันออกมาระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด อย่างเช่นงวดนี้จะเป็นเลข5นี่คือที่เราฟันธงหลักร้อยในงวดถัดไป นะครับฝั่งนี้จะเป็นเลข0นะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่หลัก10เราก็นำเลข5กับเลข0ตัวนี้นะครับ มาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้501 502แล้วก็503นั่นเอง นี่คือเลขที่เราจะนำไปเสี่ยงลอตเตอรี่ในงวดถัดไป นะครับ วันที่16มิถุนายนนะครับคำนวณออกวันที่1กรกฎาคมนะครับงวดนั้นออกมา503นั่นเองเห็นไหมครับ5 0และก็3นั่นเองหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้จะมีเลข3อยู่ตัวหนึ่งแบบนี้ นะครับงวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณตัวเลขอีก นะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับโดยเฉพาะเลขหน้าเลขท้ายนะครับห้ามสลับกันแค่นั้นเอง นะครับเราก็ตั้งเลข5เอาไว้ นะครับเป็นเลขนำโชคของเราตั้งทุกหลักเลยนะครับเลข5เลข5แล้วก็เลข5นั่นเอง ตั้งเอาไว้เลยนะครับทุกหลัก นะครับทีนี้ตำแหน่งที่จะบวกกับเลขนำโชคของเราใช้จุดเดิมในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็คือเลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยแล้วก็หลัก10หลักหน่วยบวกกัน แบบนี้ นะครับฝั่งหลัก10ก็ไปดูที่หลักร้อยกับหลัก10ของรางวัลที่1นะครับแล้วดูเลขท้ายครั้งที่1นะครับหลัก10ตรงนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนไปบวกหลักหน่วยรางวัลที่1ตัวนี้ นะครับแล้วก็ดูหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลตรงนี้บวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับ ดูยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ ส่งให้ทั้งหมดเลยนะครับสูตร3ตัว2ตัวให้หมดเลยนะครับ ไปเลือกลอตเตอรี่เอาไว้นะครับผม วิธีการตั้งเลข8มาตั้ง3บวก9 12นะครับ5บวก0ได้5นะครับเลข7ก็มาตั้งนะครับ4บวก3ได้7ตรงนี้บวกตัวเองนะครับได้18ก็คือ8ทีนี้เราก็มาบวกร้อยมาลัยกัน8บวก5 13นะครับ5บวก2ได้7นะครับ3บวก7ได้10คือ0 1 2 3แล้วก็4นะครับครบ5ตัวเราก็หยุด หลัก10ก็เช่นกัน นะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับ5บวก7ได้12นะครับ0บวก2ได้2 2เพิ่มเป็น3 3เป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6แบบนี้5ตัวเราก็หยุด นะครับส่วนหลักสุดท้ายหลักหน่วยเราจะฟันธงแค่3ตัวรอได้เลยนะครับ ก็คือบวกร้อยมาลัยเช่นกันนะครับ7บวก5 12นะครับ5บวก8ได้13ตัวเดียวที่เราได้มาก็คือเลข5นั่นเอง นะครับ5เพิ่มเป็น6นะครับ6เพิ่มเป็น7แบบนี้ เพิ่มครั้งละ1แต้มนะครับเลขจะมี3ตัวแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับทีนี้เราไปเลือกหลักร้อยมาตัวเดียวหลัก10ตัวเดียวนะครับเราก็ตั้งเลข5ก็คือเลขนำโชคของเรานั่นเอง ตั้งเลข5แบบนี้ นะครับ ทีนี้จุดที่เราจะมาบวกเลข5นะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนงวดนี้บวกกันได้8นะครับฝั่งหลัก10บวกกันได้3นะครับ ตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับเดี๋ยวใครชอบ คิดคำนวณตัวเลขเดี๋ยวจะบอกให้ว่า วิธีคิดคิดยังไงนะครับ บวกกันนะครับได้13ก็คือ3นะครับบวกไป5แต้มอันนี้น่าจะเข้าใจนะครับได้8นั่นเองนะครับ ตัวนี้บวกกันได้8นะครับบวกไป5แต้มจะได้3นั่นเอง นะครับบวกให้ถูกต้องนะครับนับให้ถูกต้อง5แต้มนะครับ ตัวที่เราเลือกออกมานะครับหลักร้อยก็จะมีเลข3นั่นเองที่ ซ้ำกัน นะครับ หลัก10ก็จะมีเลข3เช่นกันนะครับซ้ำกันนะครับเราก็เลือกเลข33ตัวนี้ เอาไปวางข้างหน้า3 3นะครับ3แล้วก็3นะครับ แบบนี้ งวดละ3ชุด นะครับ วันที่1กรกฎาคมคำนวณออกวันที่16กรกฎาคมนะครับงวดนั้นกองสลากเข้าตักเข้าตวงมาก็คือเลข336นั่นเองนะครับงวดที่เพิ่งออกไป นะครับ แบบนี้เราฟันธงถูกต้องนะครับ3 3แล้วก็6นี่คือตัวที่ถูก นะครับลอตเตอรี่ที่เราเลือกออกมาเราก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับ3ตัวข้างหน้า นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านๆมานั่นเองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับให้ทุกคนได้คิดคำนวณได้ นะครับผมทีนี้ทุกงวดตัวเลขจะเหลือแค่3ชุดแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้ นี่คือจุดสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะฟันธงหลักร้อยตัวเดียวหลัก10ตัวเดียวไปวางข้างหน้านั่นเอง นะครับทีนี้ที่มาทำให้ดูตรงนี้นะครับผมไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ เฉพาะใครที่ชอบคิดคำนวณตัวเลขนะครับไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงลอตเตอรี่ นะครับถ้าสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ก็ add ไลน์มาหาผมได้นะครับตามเบอร์นี้แหละ นะครับที่ผมบอกเอาไว้นะครับ0886274141นั่นเอง นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ หรือใครอยากจะโทรมาพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับสนใจอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับคิดคำนวณด้วยตนเองได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับเรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูว่าวันที่1สิงหาคมนะครับเราคำนวณจากวันที่16กรกฎาคมนะครับที่ออก336นะครับ เลขก็ไปออกงวดวันที่1สิงหาคืองวดหน้าเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับและไม่มีใครรู้ด้วยนะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง นะครับสูตรนี้มีทางเดินที่ดีนะครับถูกมาโดยตลอดเราถึงนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเอาไว้พิจารณานะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับ ใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่1และหลัก10หลักหน่วยบวกกัน วงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยกับหลักสิบรางวัลที่1และก็หลักสิบครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง วงไปที่เดิมหลักแสนรางวัลที่1ไปบวกหลักหน่วย รางวัลที่1นั่นเองตัวนี้บวกกันแล้วตัวนี้อย่าลืมนะครับ บวกตัวมันเองเข้าไปด้วย นะครับแต่ทีนี้สูตรที่ผมส่งไปผมจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ3มาตั้ง นะครับ3บวก1ได้4 3บวก3ได้6นะครับเลข2มาตั้ง3บวก6ได้9นะครับ1บวก1ได้2ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยแค่นั้นเองอันนี้คงจะพอเข้าใจนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับ8 9บวกให้เหลือตัวเดียวนั่นเองค่อยเพิ่มแต้มเป็น8 9 0และก็1นี่คือหลักร้อยวันที่1สิงหาคมนะครับ ได้1ได้7 8 9 0 1และก็2นี่คือหลัก10นั่นเองนะครับ เราไปดูหลักหน่วยนะครับเราฟันธงตัวไหนนะครับ3ตัวนะครับฟันธงรอได้เลยนะครับ9บวก5 14นะครับ5บวก2ได้7 4บวก7ได้11ก็คือ1นั่นเองนะครับ1เพิ่มเป็น2นะครับ2เพิ่มเป็น3แบบนี้ เพิ่มครั้งละ1แต้ม นะครับเพราะฉะนั้นตามสูตรแล้วนะครับวันที่1สิงหาคมนะครับเวลาเราไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ให้ติดหลักหน่วยไว้ที่1 2 3 4นะครับเพราะสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองมีโอกาสถูกรางวัลต่อเนื่องได้ นะครับ ทีนี้หลักร้อยหลักสิบล่ะ นะครับหลักร้อยหลักสิบวิธีการตัดตัวเลขเราก็ตั้งเลข5ก่อน นะครับตั้งเลข5ก่อนแบบนี้ ตั้งเอาไว้นะครับ เราจะเลือกตัวไหนนะครับตัวนี้มีวิธีบวกนะครับตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป5แต้มจะมีตัวหนึ่งนะครับภายใน5ตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียว หลัก10ก็เช่นกันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับภายใน5ตัวนี้ ที่ซ้ำกันนะครับเรามาวางข้างหน้าตัวนี้ เรามาวางข้างหน้าตัวนี้ วางไว้ทั้ง3หลัก นะครับก็จะได้เลขตัวเลข3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือว่า3ตัวบนนั่นเอง3ชุดแบบนี้ นะครับนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นั่นเอง นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจับคู่ให้ดูเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ7 8 9 0 1นี่คือหลักร้อยนะครับ8 9 0 1 2นี่คือหลัก10และ1 2 3ที่เราฟันธงหลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้ นี่คือโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ถ้าเราจะเลือกแค่3ชุดออกมานะครับหลักร้อยจะมีตัวเดียวหลักสิบมีตัวเดียวเราต้องรู้จุดนี้ สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำตอบในนั้นเลยนะครับผม นี่คือข้อมูลงวดวันที่1สิงหาคมก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับผม ทีนี้เรามาดู2ตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับเวลาเราคิดเราคำนวณออกมาแล้วนะครับจะได้ตัวเลขทั้งหมด3คู่เช่นกัน นะครับ42ก็ถูกนะครับ31ก็ถูก89ก็ถูกและ21ก็ถูกนั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับให้ทุกคนได้คิดเป็นทำเป็นนะครับเวลาเราไปเสี่ยงโชคจะได้มีความมั่นใจที่จะเสี่ยงในงวดถัดไปนั่นเองหรือว่างวดหน้าวันที่1สิงหาคมนะครับ ทำตัวอย่างให้ดู2งวดก็พอ นะครับแล้วจะมาดูวันที่1สิงหาด้วยจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ2ตัวรัฐบาลนะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับมีแค่2หลัก แต่ว่าเราตั้งเลข5เหมือนเดิมนะครับเป็นเลขนำโชคของเราต้องตั้งทุกหลัก ตั้งเลข5ไว้ นะครับตำแหน่งจุดในการคำนวณนะครับจะไม่เหมือนกันกับสูตร3ตัวนะครับ2ตัวรัฐบาลหลัก10ให้เราวงไปที่หลัก10ครั้งที่1เลขหน้าและหลัก10ครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง นะครับนี่คือฝั่งหลัก10นะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1ไปบวกหลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนวงไปที่เลขท้ายครั้งที่2นะครับในตำแหน่งหลักหน่วยตัวนี้ หลักหน่วยตรงนี้ให้บวกตัวมันเองเข้าไปด้วยนะครับ แบบนี้ นะครับทีนี้เรามาตั้งตัวเลขกัน นะครับเลข2กับเลข4มาตั้งตัวนี้ แล้วก็เลข4นะครับ1บวก3ได้4ก็มาตั้ง ตรงนี้บวกตัวเองได้เท่ากับเลข12ก็มาตั้ง นะครับ วิธีการบวกก็ร้อยมาลัยเหมือนเดิมนะครับ2บวก5จะได้7 5บวก4ได้9 7บวก9ได้16 6เพิ่มเป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0นั่นเองเลขจะมี5ตัว นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงเหมือนกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นั่นเองนะครับ4บวก5จะได้9นะครับ5บวกกับ2ได้เท่ากับเลข7 9บวก7ได้เท่ากับเลข16ก็คือ6พอได้6แล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มครั้งละ3แต้มได้9และได้12แบบนี้ นะครับ เลขชุด3ตัวจะเพิ่มครั้งละ1แต้ม แต่สูตรนี้2ตัวรัฐบาลจะเพิ่มครั้งละ3แต้มนั่นเอง นะครับผม ทีนี้ฝั่งหลัก10เราจะฟันธงมาแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับมาวางข้างหน้าตัวนี้ เราก็ตั้งเลข5ตั้งเลข5ไว้ นะครับอีกตัวหนึ่งที่จะบวกกับเลข5งวดนี้บวกกันได้8นะครับบวกกันได้8นะครับเวลาบวกกัน5บวก8ได้13นะครับ ให้บวก5แต้มนะครับก็จะได้8ทำคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับแล้วเราเลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมานะครับฟันธงไปที่หลัก10เราก็แค่นำเลข8ตัวนี้ไปวางข้างหน้า ไปวางข้างหน้า ก็จะได้งวดละ3ชุดเหมือนกับ3ตัวนั่นเอง นะครับ16มิถุนาออกวันที่1กรกฎาคม เลขที่ออกคือ89นะครับ89นะครับแบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนี่คือตัวที่ถูกนั่นเอง นะครับหวังว่าคงจะพอเข้าใจกันบ้างนะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็นำข้อมูลที่กองสลากเขาตักมานะครับ ตั้งเลข5ได้เลยนะครับเป็นเลขนำโชค ตั้งไว้ทั้ง2หลักนะครับเลขนำโชคตั้งเข้าไป นะครับ จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับไปดูที่หลัก10บ้างนะครับ เลขหน้าครั้งที่1หลัก10เลขท้ายครั้งที่1หลัก10นั่นเอง นะครับไปดูที่หลักหน่วยบ้างนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1ไปบวกหลัก12ตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูที่เลขท้ายครั้งที่2หลักหน่วยตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปตัวนี้สำคัญนะครับต้องจำให้ดี นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรที่ผมส่งให้ผมจะมีเขียนกำกับอยู่แล้วว่าตรงนี้บวกตัวเองเข้าไปทุกคนจะได้คิดง่ายทำง่าย นะครับ3กับ7นะครับมาวางได้เลย3กับ7 3บวก8 11คือ1ตรงนี้7บวก7ได้14ก็มาตั้ง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยนะครับ5บวก3 3บวก5ได้8 5บวก7ได้12นะครับ8บวก2ได้10คือ0 0เป็น1เป็น2เป็น3แล้วก็เป็น4แบบนี้ หลัก10จะมีเลขอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยเราจะฟันธงออกมาแค่3ตัวเท่านั้น นะครับ1บวก5ได้6นะครับ5บวก4ได้9 6บวก9ได้15นะครับ เพิ่ม3ได้8เพิ่ม3ได้11คือ1นะครับอย่าลืมนะครับหลักหน่วยจะเพิ่มครั้งละ3แต้มฟันธงไปเลยนะครับ3ตัวนี้ นะครับถ้าจับคู่กันเนี่ย นะครับ15คู่นะครับถ้าจับคู่กันนะครับถ้าเราไม่ตัดหลัก10นะครับ แต่ถ้าเราตัดหลัก10ก็จะเหลือแค่3ชุด นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญนะครับงวดนี้บวกกันได้2นะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับ5บวก2ได้7 7บวก5ได้12ก็คือ2นั่นเอง ทีนี้เราก็เลือกตัวเลขฟันธงมาแค่ตัวเดียวคือเลขที่ซ้ำกัน นี่จะเป็นตัวที่เด่นที่เราเลือกออกมา เราก็นำมาวางข้างหน้านะครับเป็น25 28และก็21นั่นเอง งวดละ3ชุดนะครับ1กรกฎาคมออกวันที่16กรกฎาคมงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง21นะครับใครรับชมคลิปงวดที่ผ่านมาคงจะพอจำได้นะครับ2แล้วก็1นั่นเอง หลักหน่วยเราฟันธงถูกต้องนะครับ581ออกไปที่เลข1นะครับผม นี่คือข้อมูลตัวอย่างในงวดที่ผ่านมาที่เราทำให้ดูให้ทุกคนได้คิดและเข้าใจในการคำนวณตัวเลขนะครับ ทีนี้งวดวันที่1สิงหาคมนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเป็นเลขตัวไหนบ้างทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้ นะครับทำให้ดูก่อนออกนะครับ แต่ตัวอย่างที่เราทำให้ดูนะครับเป็นแนวทางให้ทุกคนได้มีความมั่นใจในการที่จะไปเสี่ยงในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ แอดไลน์เข้ามา 088 นะครับ 6274141 นั่นเองนะครับผมส่งไปให้มีทั้งสูตร 3 ตัวและก็ 2 ตัวนะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงลอตเตอรี่นั่นเอง นะครับผม ต่อไปมาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดวันที่16 กรกฎาคมนะครับคำนวณออกวันที่ 1 สิงหาคมนะครับงวดนี้ออก 21 ออกไปแล้ว นะครับเราก็ตั้งเลข 5 เหมือนเดิมนะครับ ตั้งเลข 5 แล้วก็ตั้งบวกไว้นะครับฝั่งหลักหน่วยก็เช่นกัน จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับไปดูที่หลัก 10 ก่อน หลัก 10 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 นะครับเลขหน้ากับเลขท้ายคล้ายๆกันนะครับ ฝั่งหลักหน่วยให้วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่ 1 บวกหลัก 12 ตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูที่หลัก ครั้งที่ 2 เลขท้ายนะครับหลักหน่วยตัวนี้บวกตัวเองเข้าไป นะครับตำแหน่งทุกจุดนะครับที่เราวงเอาไว้นะครับ เป็นจุดที่ขยันออกนะครับ เป็นจุดขยันออกนะครับตัวเลขจะออกในตำแหน่งนี้ทุกงวดเลยแต่เราต้องนำมาคำนวณให้เป็นแค่นั้นเอง นะครับ เลข3นะครับแล้วก็เลข2นะครับ6บวก2ได้8 8บวก8ได้16นะครับเราก็บวกร้อยมาลัยถ้าเราไม่บวกร้อยมาลัยก็จะไม่ได้เลขในงวดถัดไปนะครับ3บวก5ได้8 5บวก2ได้7นะครับ8บวก7ได้15 5เป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9ทำให้ดูก่อนออก มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้นี่คือข้อมูลวันที่1สิงหาคมนั่นเองคืองวดหน้า หลักหน่วยเราฟันธงตัวไหนไปดูนะครับได้13นะครับได้11คือ1ได้เท่ากับเลข4นะครับ4เพิ่ม3จะได้7เพิ่ม3ได้0นั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลหลักหน่วยวันที่1สิงหาคมนะครับอันนี้เพิ่มครั้งละ3แต้ม นะครับเวลาไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับถ้าชอบ2ตัวรัฐบาลนะครับเลือกเอาไว้หลักหน่วย470นั่นเอง นะครับส่วนหลัก10นะครับ จะมีตัวเดียวที่เราเลือกออกมานะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ นี่คือจุดสำคัญนะครับตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวก5แต้มจะมีตัวหนึ่งนะครับที่ซ้ำกันกับเลข5ตัวนี้ เราก็นำมาวางข้างหน้า แบบนี้ นะครับสูตรผมจะส่งไปให้นะครับใครที่อยากคิดเป็นทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเอง นะครับสูตร3ตัวก็ส่งไปให้ด้วย คือตัวนี้เราก็จะได้รู้ว่าตัวนี้บวกกันยังไงนะครับเลือกตัวไหนออกมาแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หลัก10ก็เช่นกันตัวเดียวตัวนี้จะมีคำตอบมาวางข้างหน้า นะครับส่วน2ตัวรัฐบาลก็เช่นกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา มาวางข้างหน้า รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับชอบแนวทางการคำนวณตัวเลข นี่คือความจริงที่เราสามารถที่จะ คิดเองทำเองได้วิเคราะห์ด้วยตนเองได้ นะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีคำอธิบายนะครับทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับ รวมถึงจุดนี้ด้วยนะครับ3ตัวก็เช่นกันนะครับรวมถึงจุดนี้ด้วย ทุกจุดนะครับจะมีบอกทุกคนสามารถคิดและทำเองได้ นะครับส่วนตัวเลขนะครับถ้าใครสามารถที่จะไปเสี่ยงทั้งหมดได้ก็ตามนี้นะครับนี่คือสูตร นี่คือตัวเลข3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับหรือว่า3ตัวบนนั่นเอง นะครับ นี่คือสูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับหรือว่า2ตัวล่างนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราดึงออกมาจะมีแค่3ชุดนะครับ สนใจนะครับสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับวิธีการคิด3ตัว2ตัวนะครับ0882 6274141นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้รายละเอียดการรับสูตร นะครับหรือใครอยากโทรก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยโทรมาคุยกันก่อนได้ นะครับทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันที่1สิงหาคมนะครับสูตรตัวนี้ตัวไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาตักเข้าตวงมานะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ